สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับพี่น้องครับผมก็ยังมีความตื่นเต้นระทึกใจครับว่าสิ่งที่ท่านอัครทูตเปาโลท่านได้ประสบภัยพิบัติมรสุมชีวิต แก้ปัญหาวิกฤต พี่น้องครับท่านแก้ปัญหาวิกฤตด้วยเคล็ดลับ3ประการครับเราได้เรียนรู้จากเมื่อวานนี้ครับเคล็ดลับประการแรกก็คือท่านมีที่ยึดเหนี่ยวเรื่องของการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของท่าน พี่น้องครับเช่นเดียวกันเราเองนั้นจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวเมื่อเราพบกับวิกฤตครับ เมื่อเราพบกับวิกฤตเราจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวประการแรกก็คือเราต้องเรียนรู้เราต้องตระหนักรู้ประจักษ์แจ้งถึงการทรงสถิตของพระเจ้า อย่าลืมครับว่ามรสุมชีวิตเข้ามาในชีวิตของเรานั้นโดยการอนุญาตจากพระเจ้าและพระเจ้าควบคุมอยู่ตลอดเวลาครับไม่ได้อยู่นอกแผนการของพระเจ้าเลย แต่การตอบสนองต่างหากที่เราจะเลือกตอบสนองอย่างไรนั้นอยู่ที่เราครับ เราจะตอบสนองด้วยการเลือกและที่ยึดเหนี่ยวของเราเราจะยึด อะไรครับเวลาที่เราพบกับมรสุมประการแรกเราพบจากชีวิตของท่านอัครทูตเปาโลก็คือท่าน รู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าตระหนักรู้ประจักษ์แจ้งถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา ฉันใดฉันนั้นครับพวกเราเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเรารับเชื่อพระองค์เรามีความศรัทธาแล้ว เราได้รับการบังเกิดใหม่ได้รับชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์แล้ว พระเจ้าทรงสถิตกับเรา พระเยซูสถิตในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตในชีวิตของเราพระเจ้าพระบิดาก็อยู่กับเราพี่น้องครับเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราตลอดเวลาเสมอ สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของเรานั้นก็คือเราขาดการตระหนักรู้ประจักษ์แจ้ง เราขาดการตระหนักเราขาดการประจักษ์ และด้วยเหตุนี้เองทำให้เรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกล พระเจ้าจะได้ยินสิ่งที่เราอธิษฐานทูลขอหรือเปล่าเวลาที่เราหดหู่เราท้อแท้เราซึมเศร้าเราถอยครับ พี่น้องครับผมเคยบอกเสมอว่าท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ อย่าถอยห่างจากพระเจ้าท้อใจ รับการปลุกเร้า เล้าลมใจเสริมเรี่ยวแรง และเราก็ลุกขึ้นใหม่ เราก็เดินตามพระเจ้าอย่าถอยออกห่างจากพระเจ้า นี่คือชื่อที่ยึดเหนี่ยวประการแรกพระเจ้าอยู่กับเราเสมอไม่ว่าที่ใดก็ตาม ประการที่2ครับ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงประการที่2ก็คือเราเองนั้นต้อง ยึดมั่นใน เป้าหมายของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา เป้าหมายคือสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าครับ ผมอยากจะย้ำเน้นและเพิ่มเติมวันนี้ว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเราจะมีความมั่นใจก็คือ การตระหนักรู้ประจักษ์แจ้งในวันนี้ และการที่เราเองนั้นต้องกลับไปถึงความรักดั้งเดิมที่เรามีมาตั้งแต่แรกที่เราเชื่อในพระเจ้า และต้องกลับไปถึงการทรงเรียกที่พระเจ้ามีให้กับเราและการทรงเรียกนั้นก็จะ ทะลุไปจนทั้งถึงอนาคตก็คือความหวังของเรา หลายครั้งทีเดียวนะครับ ผมได้แบ่งปันเมื่อวานนี้ไปแล้วว่า เมื่อเราท้อแท้ท้อถอย เมื่อเราท้อใจอยากจะลาออก เมื่อเราท้อใจอยากจะล้มเลิกเมื่อเราท้อใจอยากจะทำอะไรกับชีวิตของเราที่ไม่ถูกต้อง พี่น้องครับ ให้เราถอยกลับมาถึงความรักดั้งเดิมของพระเจ้าและการทรงเรียกที่พระเจ้ามีกับเรา และเมื่อเรากลับมาถึงความรักดั้งเดิม เรากลับมาถึงการทรงเรียกของพระเจ้าเราเห็นเป้าหมายชัดเจนครับ และเมื่อเราจดจ่อกับเป้าหมายที่ชัดเจน แน่นอนครับชีวิตของเราก็จะ มั่นใจได้ว่า แผนการของพระเจ้านั้นเป้าหมายของพระเจ้านั้นไม่มีวันล้มเหลว ไม่มีวันหดหู่ไปเลย เมื่อวานผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า อย่าให้เราจดจ่ออยู่แต่ปัญหาของตัวเองมากกว่าเป้าหมายการมีชีวิตอยู่ ถ้าเราจดจ่ออยู่แต่กับปัญหาของตัวเองมากกว่าเป้าหมายชีวิตอยู่นั้นชีวิตเราตกอยู่ในอันตรายครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องมองเป้าหมายนะครับอย่ามองปัญหาครับ ต้องยึดมั่นในความรักดั้งเดิมยึดมั่นในการทรงเรียกอย่ามองที่ปัญหาอุปสรรค และได้บอกไปแล้วนะครับว่า ทันทีที่เราพลาดจากเป้าหมาย เราก็จะมองไม่เห็นความหมายครับ ความหมายของการมีชีวิตอยู่ เมื่ออะไรก็ตามที่เราพลาดจากเป้าหมายเราจะมองไม่เห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่แต่เมื่อเรามองไม่เห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่หากเรามีชีวิตอยู่ต่อไปเราก็จะกลายเป็นคนไร้จุดหมาย ไร้จุดหมาย พลาดจากเป้าหมาย ก็มองไม่เห็นความหมาย แล้วชีวิตก็จะเป็นคนไร้จุดหมาย ในวันนี้ครับพูดถึงประการที่3ครับ ที่ยึดเหนี่ยวประการที่3ที่ให้ความมั่นใจกับเราในยามวิกฤตนั้น พบในข้อที่25ที่อัครทูตเปาโลกล่าวครับว่าดังนั้นขอให้ท่านหลายเข้มแข็งไว้เถิด เพราะว่าข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าว่าจะเป็นไปตามที่พระองค์ตรัสบอกข้าพเจ้าไว้ นี่ครับคือ ยึดมั่นในสิ่งที่พระเจ้าตรัสยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าครับและนี่คือที่ยึดเหนี่ยวประการที่3ที่เราจะ ต้องมีเมื่อเราเผชิญวิกฤตครับ พระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ และไม่เคยผิดพลาดเลย พายุไม่สามารถ ปิดซ่อนใบหน้าของเราจากพระเจ้าได้ เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอครับ พายุไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพระประสงค์ของพระเจ้าได้เพราะมันเป็นแค่พายุ มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว พายุไม่อาจทำลายลูกของพระเจ้าได้ลูกที่รักของพระองค์ เพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นแน่นอนความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุด หลายครั้งทีเดียวนะครับ เราบางคนกำลังเผชิญกับวิกฤตที่ร้ายแรงในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพโควิด -19 ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ทำงาน ปัญหามันท่วมท้นปัญหาประเดประดัง ปัญหาที่พัวพัน พันพัว ผูกมัดเราจนแทบจะเอาตัวไม่รอด จนคิดว่าเรากำลังจมเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แต่พี่น้องครับพระเจ้าบอกกับเรา ว่าเราอาจจะสูญเสียสินค้าไป เราอาจจะสูญเสียอุปกรณ์เรือไป หรือเราอาจจะสูญเสียเรือไปทั้งลำ หรือเราจะเนื้อตัวเปียกปอน แต่ในที่สุดเราจะผ่านมันไปได้ครับ เพราะพระสัญญาของพระเจ้านั่นเอง ในที่สุดเราจะผ่านมันไปได้ครับเพราะพระสัญญาของพระเจ้านั่นเอง ดัง มีคำโบราณนะครับของบรรดาผู้ที่รักพระเจ้าเขียนอย่างนี้ครับว่า พระเจ้าบอกไว้อย่างไร ข้าก็เชื่ออย่างนั้น เท่านั้นก็พอแล้ว แค่นั้นเป็นพอ พี่น้องครับ พี่น้องจะทำยังไงครับ ในยามวิกฤต ผมอยากจะบอกว่าขอให้เราใจร่มๆใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในยามวิกฤต แต่ขอให้เราทบทวน สิ่งยึดเหนี่ยว3ประการนี้ครับ ประการแรกคือ การที่เราต้องตระหนักรู้ประจักษ์แจ้งถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ประการที่2เราเองนั้น จะต้องมั่นใจ ในการ ที่พระเจ้ามีเป้าหมายมีแผนการที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา และประการที่3เราเองนั้นจะต้องยึดมั่นยึดเหนี่ยวอยู่กับพระสัญญาแห่งความรักพระสัญญาแห่งความโปรดปรานที่พระเจ้ามีกับเรา เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้แน่นอนครับ แต่พี่น้องครับ มีอีกประการหนึ่งเล็กๆแต่สำคัญมาก ที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ครับ พระคัมภีร์ในข้อที่29นะครับของกิจการบทที่27ได้กล่าวว่า เรา กลัวว่าเรือจะกระแทกกับหินโสโครก จึงทิ้งสมอท้าย4ตัว และ อธิษฐานขอให้ถึงรุ่งเช้าโดยเร็ว วลีนี้ครับ อธิษฐาน ขอให้ถึงรุ่งเช้าโดยเร็ว เมื่อเรายึดเหนี่ยวในความจริงของพระเจ้า เมื่อเรา อธิษฐานให้รุ่งอรุณมาเยือนโดยเร็ว ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ บทเรียนครับตรงนี้ครับ บทเรียนว่าขณะที่เรารอคอยให้พายุ วิกฤตปัญหาอุปสรรค ผ่านไป เราต้องอธิษฐานรอคอยครับ แล้วผลที่เกิดขึ้นบนเรือเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อรุ่งอรุณมาถึง เมื่อแสงอรุณเบิกฟ้า กาลาสีก็ไม่รู้ครับว่ามีแผ่นดินอยู่เบื้องหน้าครับ พวกเขามองไปไกลๆ เห็นความหวังอยู่เบื้องหน้าครับ เพราะเขาเห็นหาดทราย ที่พวกเขาตัดสินใจจะนำเรือเข้าเกยตื้น และในที่สุด ทั้ง276คน กระโดดลงน้ำตื้นและขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ท่าทีแห่งการรอคอย ด้วยการอธิษฐาน เนี่ยครับคือ สิ่งที่ เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่มากครับ เมื่อเรายึดเหนี่ยวทั้ง3ประการ บวกกับ การอธิษฐาน ผมใช้สูตรว่า3บวกครับ3บวก3บวกคืออะไรครับ3บวกคือผมขออนุญาตทบทวน1คือต้องยึดเหนี่ยวเรื่องของการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา ประการที่2ต้องยึดเหนี่ยวในเรื่องของพระเจ้ามีเป้าหมายยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราประการที่3เราต้องยึดเหนี่ยวในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้าและบวกคือรอคอย วันที่เราจะพ้นจากวิกฤตโควิด -19 รอคอยวันที่พระเจ้าจะพลิกฟื้นชีวิตของเรารอคอยการที่เราจะออกจากมรสุมออกจากปัญหาวิกฤตพิชิต อุปสรรคต่างๆด้วยการอธิษฐานด้วยท่าทีแห่งความเชื่อและพร้อมที่จะเชื่อฟังเสมอ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เมื่อเราพบกับวิกฤต โปรดอย่าลืม3บวก เคล็ดลับที่สำคัญจากชีวิตของท่านเปาโลครับขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านพบกันใหม่ในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ